คนที่เกิดในราศีกรกฎอย่าเพิ่งเลื่อนผ่านคลิปนี้ครับคลิปนี้จะเป็นการอ่านพื้นฐานนิสัยนะครับของคนที่เกิดราศีกรกฎให้กับท่านฟังนะครับคนที่เกิดราศีกรกฎเนี่ย ภายนอกนะครับดูแข็งแกร่งภายในเนี่ยอ่อนไหว เป็นคนที่โรแมนติกครับ นะครับค่อนข้างที่จะแคร์คนรอบข้างมากนะครับราศีกรกฎเนี่ยเป็นธาตุน้ำเพราะฉะนั้นจะมีดีในเรื่องของลางสังหรณ์จะแม่นยำครับ มีเซนส์แม่นมีญาณลางสังหรณ์แม่นเป็นพิเศษ ยิ่งประเภทฝันแม่น แฟนคนนู้นกับคนนี้มีอะไรไหมอย่างเงี้ยหรือว่าฝันถึงแฟนเราว่าแฟนเรามีกงมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นสิ่งที่สาวๆราศีกรกฎเนี่ยเกิดขึ้นเหมือนเป็นเรื่องปกติเลยครับนะครับราศีกรกฎ สัญลักษณ์เป็นรูปปูนะครับเพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎเนี่ยจึงเป็นคนที่แสดงออกว่าตัวเองเนี่ยเข้มแข็งนะดูดีนะ นะครับแต่ข้างในเนี่ยอารมณ์เป็นคลื่นใต้น้ำเลย แข็งนอกอ่อนในและเพราะเช่นนี้เองครับชาวราศีกรกฎจึงแคร์ความคิดคนรอบข้างนะครับ แคร์คนอื่นอยู่ตลอดเวลาห่วงคนอื่นอยู่ตลอดเวลาห่วงว่าคนนั้นคนนี้จะมองเราอย่างไรด้วยนะครับคนโน้นคนนี้เห็นเราแต่งตัวแบบนี้เขาจะคิดกับเราแบบไหนนะนะครับคิดแทนคนอื่นไปหมดเลยนั่นนั่นเองนะฮะสำหรับคนที่เกิดราศีกรกฎนะครับคนที่เกิดราศีกรกฎจึงเป็นคนที่พิถีพิถันในการแต่งกายแต่งตัวให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมกับกาลเทศะนะครับแต่ก็จะเป็นคนที่ติดขี้อายอยู่ในตัวเองอยู่พอสมควร ราศีกรกฎเนี่ยอารมณ์ความรู้สึก feeling นะครับเป็นเรื่องสำคัญจิตใจดี อ่อนไหวง่ายมากนะครับว่ากันว่าอ่อนไหวที่สุดในทุกราศีเลยด้วยซ้ำ นะครับเธอจึงเป็นคนที่รักษาน้ำใจคนรอบข้างเนี่ยมากๆเลย พยายามที่จะดูแลปกป้องครอบครัวปกป้องคนของตัวเอง นะครับแล้วก็แคร์คำพูดของคนอื่นมากด้วยนะครับเป็นคนที่ไม่ค่อยจะทำร้ายน้ำใจคนอื่นเท่าไหร่ ผูกพันอยู่กับบ้านผูกพันอยู่กับสถานที่นะครับอยู่ค่อนข้างติดบ้านติดครอบครัวนะครับติดคนรักนะครับดูแลเอาใจใส่ความรู้สึกคนรักเป็นอย่างดีแต่แน่นอนว่าอย่างเงี้ยอ่อนไหวง่ายก็จะขี้งอนนะครับราศีกรกฎเนี่ยต้องระวังในเรื่องของความที่อารมณ์ของตัวเองเนี่ยผมใช้คำว่าเป็นเหมือนศิลปินคนหนึ่งเลย พอเป็นแบบนี้เนี่ยคนอื่นอาจจะไม่เข้าใจอารมณ์ของเราตามอารมณ์ของเราไม่ทันนะครับ บุคลิกภาพของคนราศีกรกฎเนี่ยดูภายนอกแล้วเนี่ยดูเป็นคน มั่นอกมั่นใจในตัวเองดีนะแต่ลึกๆแล้วเป็นคนที่น้อยใจง่ายง่ายจังเลย <laughs> นะน้อยใจง่ายนะครับแล้วพอเป็นคนที่แคร์คนรอบข้างมากกลัวคนรอบข้างจะเหนื่อยจะลำบากจะไม่อบอุ่นก็เลยเป็นคนที่เหมือนแบบจะค่อนข้างเซาซีแฟนเซาซีคนรักเซาซีคนในครอบครัวจนให้บางทีคนรักหรือว่าบางคนเนี่ยเขารู้สึกรำคาญได้ว่าเอ้ยจะห่วงอะไรนักหนา แล้วก็เป็นราศีหนึ่งเนี่ยที่เวลาหึงขึ้นมาทีเนี่ยค่อนข้างจะขาดเหตุผลเลยหึงด้วยอารมณ์ล้วนๆหึงด้วยสัญชาตญาณล้วนๆแบบนี้เลยก็ได้และจุดอ่อนสุดท้ายของชาวราศีกรกฎก็คือเรื่องเงินครับจะเป็นคนที่ใช้เงินเนี่ยค่อนข้างที่จะตามใจตัวเองตามใจคนรักมากนะครับฉะนั้นระวังในเรื่องของการใช้เงินตามอารมณ์ไว้ที่จะทำให้ใช้เงินเกินตัวหรือว่าเสียเงินเกินตัว เนี่ยได้เลยนะครับเอาละครับนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดราศีกรกฎนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปนี้น่าสนใจฝากแชร์ หรือว่าแชร์คลิปอื่นๆที่เป็นราศีอื่นๆให้กับเพื่อนให้กับกลุ่มของคุณด้วยก็ได้ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนค่าครูกันนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บุญคุณจำแม่นความแค้นยิ่งแม่นกว่าร้อยปีแก้แค้นกันยังไม่สายนี่คือนิยามของคนที่เกิดในราศีพิจิกครับ พื้นฐานลักษณะนิสัยพื้นฐานของคนที่เกิดในราศีพิจิกครับตัวแทนจากไพ่ของชาวราศีพิจิกนะครับก็คือจะเป็นไพ่เดทนะครับหรือว่าไพ่ยมทูตเอาตามหน้าไพ่ก่อนเลยนะครับใครได้ไพ่เดทในพื้นชะตาเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นคนที่ดวงแรงคนราศีพิจิกจึงเป็นคนที่ต้องเผชิญอุปสรรคปัญหาใหญ่ๆกว่าชาวบ้านเขามาตั้งแต่เด็กนะครับเช่นเกือบไม่ได้เกิดพ่อแม่เลิกลาหย่าร้างกันชีวิตเฉียดความตายนะครับสูญเสียผู้ปกครองก่อนวัยอันควรนะครับหรือว่าพี่น้องมีอันเป็นไปนะครับหรือว่า ต้องเลวร้ายก่อนกลับใจมาเป็นคนดีนะครับ พอกลับใจมาเป็นคนดีเนี่ยเรียกว่าเวลาดีก็ดีใจหายเลยนะครับเหมือนคนละคนคนละขั้วเลย สำหรับพื้นฐานดวงของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่ดวงแรงมากๆนะครับอาจจะส่งผลให้ครอบครัวได้ด้วยครอบครัวล้มละลายถูกพัดพรากกำพร้าตกอยู่ในที่ลำบากตั้งแต่วัยเด็กหรือว่ามีโรคประจำตัวมาตั้งแต่เกิดเรียกได้ว่าเผชิญกับปัญหาใหญ่เกินวัยทั้งนั้นจนสุดท้ายเนี่ยมีความเข้าใจสัจธรรมได้มากกว่าคนรุ่นราวคราวเดียวกัน ชาวราศีพิจิกนะครับเป็นธาตุน้ำนะครับน้ำก็เป็นตัวแทนของอารมณ์ภายนอกของน้ำเนี่ยอาจจะดูนิ่งๆแต่เบื้องลึกใครจะรู้ว่ามีสึนามินะครับอยู่ใต้ผิวน้ำที่ดูนิ่งๆนั่นแหละนะครับจึงต้องบอกว่าคนราศีพิจิกเนี่ยมีความรุนแรงมีอารมณ์รุนแรง นะครับ หรือว่าเก็บซ่อนความอารมณ์รุนแรงเนี่ยไว้ภายในต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เป็นคนที่เก็บอารมณ์ได้ดีครับ สามารถแสดงสีหน้าเป็นอย่างอื่นตอนโกรธได้แต่อย่าให้คนราศีพิจิกระเบิดนะครับเขาจะเหมือนแมงป่องอะ แมงป่องที่มันจะเริ่มชูหางอะแล้วมันก็จะฉกปุ๊บได้เลยไม่ได้สนไม่ได้แคร์พอพื้นฐานนิสัยดวงเป็นอย่างนี้นะครับก็จะทำให้คนที่ราศีพิจิกนั้น อาจจะเผชิญหน้ากับความยากของชีวิตมากกว่าชาวบ้านเขานะครับก็เลยทำให้เป็นคนที่เก็บกดนะแต่ข้อดีคือเป็นคนที่ตั้งมั่นจะทำอะไร หรือว่าจะลุยอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีจิตใจที่เข้มแข็งกว่าราศีอื่นตั้งมั่นสูงมากบางครั้งเนี่ยอาจจะถึงขั้นหัวรั้นเลยทีเดียวและเพราะเผชิญชีวิตมามากกว่าคนอื่นนะครับจึงทำให้อ่านใจมีลางสังหรณ์อ่านทะลุคนอื่นได้สิ่งที่ชาวราศีพิจิกเกลียดที่สุดนะครับและไม่อยากได้ยินเลยคือการที่คนอื่นมาพูดเรื่องของตัวเองหรือว่ามาวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของตัวเองหรือว่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขาโดยตรง เพราะคนราศีพิจิกเนี่ยถือว่ารู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่ทำสิ่งนี้เพื่ออะไร คนราศีพิจิกเนี่ยอาจจะมีความคิดว่า ถ้าไม่ใช่ฉัน ไม่ได้เจอแบบฉันไม่ต้องมาวิจารณ์ว่าฉันจะคิดหรือว่าจะทำอะไร เหมือนคอนเซปต์ว่าถ้าไม่เคยลำบากอย่าปากดีครับคนราศีพิจิกบางคนเป็นคนแรงๆแบบนี้เลยเรียกว่าโหดแบบนี้เลย แล้วถ้าใครพูดมากๆวิจารณ์มากๆไปสนใจเรื่องของเขามากๆหรือว่ามากระแสะเย้าแหย่เขามากๆเนี่ยชาวพิจิกเนี่ยจะเป็นคนที่ตอบโต้ และก็สวนเขาไปแบบตรงๆเลยเหมือนแมงป่องที่มันใช้หางฉกเข้าไปใน กล้ามเนื้อเราเลย ด้วยที่ผ่านชีวิตมาเยอะนะครับจึงทำให้เป็นอีกราศีหนึ่งที่ค่อนข้างจะไว้ใจคนยากและแอบขี้ระแวงในใจนิดๆนะครับเป็นอีกราศีหนึ่งที่เลือกคบคนแต่ถ้ายอมรับใครเป็นเพื่อนแล้ว ยาวๆไปได้เลยครับใจถึงใจแน่นอนสำหรับคนที่เกิดราศีพิจิกเพราะฉะนั้นการที่จะเป็นเพื่อนกับคนราศีพิจิกได้เนี่ยคุณจะต้อง เรียกว่าเอาใจไปแลกนะครับคุณเอาเงินเอาทองไปแลกมาได้ต้องเอาใจเท่านั้นไปแลกนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ผมมองไม่ออกว่าจะเป็น ข้อเสียหรือข้อดีก็ไม่แน่นะคือเก็บความอิจฉาเก่ง เก็บแบบมืออาชีพเลยเก็บได้ลึกมาก นะแต่ถ้าเจอคนที่เขาอิจฉามากกวนตีนแล้วก็ระวังไว้ดีๆนะชาวพิจิกไว้ให้ดีแล้วกันนะครับเขาสามารถจัดการได้แบบแสบร้อนแบบแมงป่องเลยนะครับ เป็นคนที่บุญคุณจำแม่นความแค้นยิ่งแม่นรอแก้แค้นได้สบายๆนะครับ คนราศีพิจิกเนี่ยข้อดีอีกอย่างคือทำอะไรครึ่งๆกลางๆเนี่ยไม่เป็น ดีต้องดีสุดร้ายต้องร้ายสุด ชัดเจนมาก คือถ้าไม่ ชอบก็เกลียดไปเลยบอกอย่างนี้แล้วกันนะครับหาตรงกลางไม่ค่อยจะเจอนะและจะเป็นคนที่ไม่ตัดสินใจอะไรผลีผาม นะครับเขาจะรอจังหวะเวลาที่มันเข้าทางเขาก่อนแล้วเขาถึงจะค่อยทำ เรื่องความรักของคนที่เกิดราศีพิจิกนะครับคนราศีพิจิกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่รักใครรักจริงแต่ถ้ารักใครแล้ว ตัวคนราศีพิจิกเองเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องเป็นเจ้าของจะต้องวงการคนรักได้ด้วยแล้วก็เป็นนักรักที่ ร้อนแรงมากๆนะครับพื้นฐานมีความเซ็กซี่นะครับมากๆโดยเฉพาะเรื่องเรื่องเรื่องบนเตียงอะนะครับเห็นหน้าตาน่ารักน่ารักคิกขุนะครับแต่เรื่องอย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเป็นคนอีกราศีหนึ่งเลยที่ร้อนแรงในเรื่องนี้มาก ผมใช้คำว่าเป็นคนที่มีอารมณ์รักแบบเซ็กซี่มากก็แล้วกัน อีกปรัชญาชีวิตหนึ่งที่คนราศีพิจิก มักจะยึดเป็นสรณะเลยนะครับก็คือฉันเจ็บฉันจำฉันเป็นคนฉันไม่ได้เป็นควาย เพราะฉะนั้นนะครับคนที่มีแฟนราศีพิจิกหรือว่าคนที่กำลังคบกับราศีพิจิกเนี่ยอย่าไปทำเขาเจ็บนะเขาสามารถเอาคืนคุณได้แรงๆเลย ข้อดีข้อสุดท้ายครับคนราศีพิจิกเนี่ย สามารถเป็นผู้นำคนได้ นะครับเพราะรู้จักความลำบากของคนอื่นนะครับถ้าจะเปรียบเทียบให้เหมือนเป็นใครก็เหมือนโทนี่สตาร์กในไอรอนแมนนะครับที่ถึงเวลาขึ้นมาเขาสามารถลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงระบบต่างๆได้เลยเป็นผู้นำม็อบก็ยังได้เลยคือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดในราศีพิจิกนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะถ้าเกิดว่าเป็นไปได้นะครับก็อยากจะฝากแชร์คลิปในราศีอื่นๆนะครับไปใน Facebook ของคุณหรือว่าในกลุ่มอื่นๆของคุณด้วยก็ได้ คลิปนี้ขอบคุณมากที่ติดตามรับชมกันครับสวัสดีครับราศีแห่งคีตกวีอ่อนไหวเปราะบางนี่คือนิยามของคนที่เกิดในราศีมีนครับ ราศีมีนครับสวัสดีครับผมหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์นะครับคลิปนี้ก็จะมาทำนายพื้นฐานลักษณะนิสัยของคนที่เกิดในราศีมีนครับ สำหรับคนที่เกิดราศีมีนนะเป็นนักท่องจินตนาการส่วนตัวหรือว่าเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวทางอารมณ์นี่สูงมากนะจริงๆในไพ่ยิปซีเนี่ยผมค่อนข้างจะลังเลนะว่าจะใช้ไพ่ราชินีพระจันทร์หรือว่าไพ่เดอะมูนดีนะครับเพราะบางตำราเนี่ยบอกข้อมูลไม่เหมือนกันนะครับแต่เป็นตัวแทนของไพ่ธาตุน้ำทั้งคู่แหละนะนะครับตอนที่เริ่มหันมาสนใจไพ่ยิปซีใหม่ๆเนี่ยทันทีที่เห็นไพ่เดอะมูนใบนี้นะครับ เพลงเพลงหนึ่งที่ดังขึ้นมาในหัวผมเลยก็คือเพลงพระจันทร์สีน้ำเงินนะครับนะ เพลงมาร้องว่าฟ้าก็ฟ้าเดียวกันแต่จันทร์ดูคล้ายลำเอียง ส่องแสงลงมาเพียงเสี้ยวฉันคนเดียวนี่แหละบอกเมฆบัง ฟังดูแล้วเศร้าใช่ไหมครับคนราศีมีนเนี่ยเป็นราศีแห่งธาตุน้ำนะครับซึ่งแน่นอนว่าต้องอ่อนไหวแปรปรวนง่ายนะครับภายนอกเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ตามภาชนะที่ใส่ลงไปนะครับ แต่ภายในเนี่ยย่อมหวั่นไหวนะครับข้อดีของคนธาตุน้ำก็คือเป็นคนที่ชุ่มชื้นครับเป็นคนที่นำความชุ่มชื้นมาสู่คนรอบข้าง แต่ข้อเสียคือเวลาโกรธก็เหมือนสึนามิอ่ะ นะครับยิ่งราศีมีนนะ สึนามิคูณสองเลยสึนามิคลื่นใหญ่ๆเลยเพราะว่าเป็นคนที่เก็บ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 ทุกความรู้สึกความทุกข์ไว้กับตัวเอง สุดท้ายครับสึนามิมาน้ำตาแตกทั้งคนที่เกิดราศีมีนเองหรือว่าคนที่มีเรื่องกับราศีมีน จะระบายออกมาหมดเลยในรายที่ไม่ได้ถูกฝึกมาทางจิตใจนะครับคนที่เกิดราศีมีนเนี่ยต้องระวังเรื่องของการทำร้ายตัวเองไว้ด้วย สัญลักษณ์ของราศีมีนคือปลาครับสองตัวว่ายวนกันนะครับราศีมีนเป็นคนที่มีจินตนาการชอบจินตนาการถือสันโดษมีโลกส่วนตัวหาคนเข้าใจได้ยากนะครับหาคนเข้าใจได้ยากที่สุดในสิบสองราศีเลยและเป็นคนที่สะเทือนใจได้ง่ายมากค่อนข้างจะอ่อนไหวในความรู้สึกได้ง่ายมากเรียกว่าเซนซิทีฟเลยดูหนังเศร้าๆเนี่ยคนราศีมีนร้องไห้ตามได้เลยนะ และเป็นราศีที่ไวต่อความรู้สึก โดยเฉพาะความรู้สึกของคนอื่น เป็นราศีแห่งผมใช้คำว่าบางครั้งยอมคนอื่นมากเกินไปด้วยซ้ำเวลาจะปฏิเสธใครทีเนี่ยคนราศีมีนเนี่ยจะค่อนข้างลำบากใจมากๆเลยครับง่ายว่าเป็นคนดีเกินไปอ่ะทำให้บางครั้งเนี่ยถูกคนอื่นหลอกใช้ได้ง่ายหรือว่าเป็นคนที่ถูกหลอกถูกโกงเนี่ยได้ง่ายมากเลยราศีมีนนะครับในเรื่องของความรักเนี่ยระวังเรื่องของการตกเป็นรองในเรื่องของความรักตกเป็นมือที่สองมือที่สามของคนอื่นนะ ถูกหลอกก็ใจอ่อนเกินไปถูกหลอกเพราะว่าเชื่อคำพูดของอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยมากเกินไปนะครับ เป็นราศีที่ค่อนข้างจะใจเย็นเป็นที่พึ่งของคนอื่นนะครับเป็นนักฝันไม่ใช่ นักรบนะครับเป็นนักที่เรียกว่ารักสงบไม่ค่อยชอบปะทะกับใครเท่าไหร่นะอยู่กับความคิดของตัวเองมากกว่านะครับราศีนี้เนี่ยจึงมักมีนักแต่งเพลงชื่อดังเนี่ยหลายคนนักเขียนก็เยอะที่เกิดในราศีนี้นะครับงานใช้จินตนาการงานที่มันจะต้องจมอยู่กับตัวเองเนี่ยจะทำได้ดีเลยนะครับละเอียดอ่อนเข้าใจความรู้สึกคนอื่น เพราะฉะนั้นถ้าในเรื่องของความรู้สึกเนี่ยเอามาลงกับงานพวกนี้เนี่ยจะทำให้คนที่เกิดราศีมีนเนี่ยก้าวหน้าได้มากเลยในงานสายอาร์ติสต์ต่างๆชาวราศีมีนเนี่ยจะเข้มแข็งมากเมื่อรู้ว่าเรื่องที่ต้องทำเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องช่วยเหลือคนอื่นหรือว่าช่วยคนที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับเรื่องที่ทำให้คนอื่นเรื่องที่ จู่ๆเนี่ยต้องแก้ไขปัญหาอยู่ๆคนราศีมีนเนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นเข้มแข็งขึ้นมาได้เลยนะครับเสียสละตัวเองได้เลยนะครับไปถึงเรื่องของความรักด้วยครับที่บางทีเนี่ยคนราศีมีนเนี่ยเสียสละจนไม่รู้ว่าที่อยู่ด้วยกันทุกวันนี้เนี่ย รักหรือว่าเพราะผูกพันหรือว่าเพราะว่าต้องการจะเสียสละไม่ยอมเสียเขาคนนี้ไปกันแน่คนราศีมีนเนี่ยจึงเป็นคนที่อดทนกับความรักได้เยอะมากแต่แน่นอนเมื่อความรักมันเป็นความอดทนปุ๊บมันก็คือในเรื่องของความทุกข์นั่นเองในเรื่องของความรักเองนะครับเสน่ห์ของชาวราศีมีนเนี่ยเสน่ห์ของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือน นางเอก เอ็ม วี เพลงเศร้าอ่ะนางเอก เอ็ม วี เพลงช้าๆคนราศีมีนเนี่ยจะมีเสน่ห์แบบนี้ทีนี้ถ้าว่ากันตามหน้าไพ่ยิปซีหรือว่าว่าไพ่ tarot card เนี่ยเป็นไพ่ The Moon ใช่ไหมครับไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นตัวแทนของความเศร้าความไม่แน่นอนการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะครับหากขึ้นในพื้นดวงชะตาเนี่ยก็จะหมายถึงคนที่คิดมากวิตกกังวลมากนะครับ อารมณ์เหมือนที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์เหมือนคำคมที่ตือโป๊ยก่ายกล่าวไว้ในไซอิ๋วว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์จิตใจขื่นขมระทมชั่วนิรันดร์เนี่ยผมท่องจำมาได้ตั้งแต่เด็กเลยนะผมชอบไซอิ๋วมากนะครับประมาณนี้เลยนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ค่อนข้างจะวิตกกังวลและขี้ระแวงนะครับต้องเผชิญหน้ากับภาวะรักสามเศร้าเราสามคนอยู่บ่อยๆข้อดีของชาวราศีมีนก็คือเป็นคนที่มีลางสังหรณ์ แม่นยำเป็นคนที่มีพลังอำนาจทางจิตอยู่ในตัวเองนะครับถ้าได้รับการฝึกที่ดีการฝึกดีๆเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าจะมีพลังจิตพลังใจที่เข้มแข็งกว่าคนทั่วไปเนี่ยได้เยอะมากเหมือนเกจิครูบาอาจารย์อย่างนั้นเลย และเป็นคนที่จับสัญญาณมวลชนคนกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยได้อย่างแม่นยำเพราะฉะนั้นก็จะเป็นคนที่สามารถ ให้อารมณ์กับมวลชนให้กระแสกับมวลชนเนี่ยได้ และเป็นคนที่มีพรสวรรค์ในเรื่องของจินตนาการการเสพงานศิลปะนะครับแล้วก็เป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นอีกราศีหนึ่งที่สามารถเป็นนักพยากรณ์เป็นหมอดูเป็นนักโหราศาสตร์นะครับเป็นนักทำนายทายทักเนี่ยได้ละได้ดีอีกราศีหนึ่งเลยแหละ หากชาวราศีมีนนะครับสามารถหลอมเรื่องจินตนาการแล้วก็ เรื่องของปรัชญาเนี่ยเข้ามารวมกันได้นะจะเยียวยาตัวเองเนี่ยได้อย่างดีมากนะครับเป็นราศีที่มีพลังสูงมากยกระดับคุณภาพจิตใจให้ให้ตัวเองได้นะครับแล้วก็ให้คนอื่นได้ด้วยนะครับ คือพื้นฐานนิสัยของคนที่เกิดในราศีมีนจากหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยหรือกดอะไรก็แล้วแต่นะเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกันหรือว่าถือว่าให้ค่าครูผมก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ